และในที่สุดนะครับวันที่ผมรอคอยก็มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับการอัปเดต patch ใหม่ของ Modern Warships นั่นเองครับซึ่งสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะครับต้องขอบอกไว้เลยว่าผมเนี่ยตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยน mechanic gameplay นะครับผมของเจ้าตัวเรือดำน้ำนะครับหรือว่า submarine ต่างๆนั่นเองครับให้มีการยิง missile ที่แตกต่างกันออกไปนะครับจากปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีการติดตั้ง missile ให้กับเรือดำน้ำนะครับแล้วก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำบ้าง หรือว่าบางชนิดเนี่ยก็สามารถยิงใต้น้ำได้บ้างนะครับเพื่อทำลายเรือรบผิวน้ำแล้วก็อาวุธหลักของเรือดำน้ำเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยตอร์ปิโดเพื่อไปทำ damage กับข้าศึกนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับใน patch นี้นะครับ patch 0.96 นะครับของเกม Modern Warships นะครับผมก็ได้มีการอัปเดต subclass ของ missile ตัวใหม่มา แล้วก็ทำให้เรือดำน้ำเหล่านี้นะครับในหลาย ๆลำเลยนะครับผมก็จะสามารถทำ damage ใน mechanic ใหม่ ๆ ได้แล้วนั่นเองครับอารมณ์เนี่ยมันก็จะคล้าย ๆ กับปืนใหญ่อัตราจรในเกม World of Tanks นะครับผมหรือว่าจะเป็นAircraft Carrier นะครับผมของ World of Warship นั่นเองครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวอัปเดตเจ้าตัว missile ประเภทใหม่กันนั่นเองครับบอกได้เลยว่าแค่พูดแค่นี้ก็ขนลุกเป็นบ้าแล้วนะครับผมแล้วก็รอไม่ไหวที่จะเข้าไปเล่นกันแล้วนั่นเองครับฉะนั้นเลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมารีวิวกันนั่นเองครับสำหรับการอัปเดต mechanic ของเรือดำน้ำนะครับผมกับจรวดประเภทใหม่ SLBM Submarine Launch Ballistic Missile Refuel เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Metal Storm กันอีกเช่นเคย เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้พูดว่า Modern Warship หรือว่า Metal Storm วะ เออช่างมันเถอะ Modern Warship กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับผมในวันที่ 29 สิงหาคมนะครับผมในที่สุดนะครับผมมันก็มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามาแล้วนั่นเองครับสำหรับเกม Modern Warship ของเรา ซึ่งสำหรับ patch นี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าผมตื่นเต้นมากๆที่จะทำการรีวิวเจ้าตัวนี้นะ เพราะว่ามันมีการอัปเดต mechanic ใหม่อย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นคลิปนั่นเองครับว่า submarine นะครับผมหรือว่าเรือประเภทเรือดำน้ำต่างๆนะครับจะมี mechanic การเล่นของ missile เนี่ยเป็นแบบใหม่นั่นเองครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะว่ามันจะมุมมองเป็น Bird Eye View นะครับมุมมองเหมือนอัตจรในเกม World of Tanks นั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราจะมาทำการรีวิวเจ้าระบบขีปนาวุธตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมว่ามันเป็นอย่างไรนะครับมี mechanic การเล่นยังไง แล้วก็มีตัวอะไรบ้างที่อัปเดตมาในปัจจุบันนั่นเองครับซึ่งเรือที่ผมจะเอามาทำการรีวิวในวันนี้นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นเองครับ CN Type 096 จากประเทศจีนนั่นเองครับสาเหตุที่ผมเอาตัวนี้มานั่นเองครับเพราะว่าจรวดของพี่แกเนี่ยมีถึง 4 อันเลยนั่นเองครับไม่เหมือนกับตัวอื่นด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันแยกช่องเป็น 2 กับ 2 นั่นเองครับซึ่งตัวอื่นเนี่ยถ้าเราเอาไปใส่เนี่ยเราก็จะได้ชนิดที่มากยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันแรงสุดแล้วเว้ยเนี่ย2 2 จับคู่กันมาแบบนี้นั่นเองครับซึ่งสำหรับจรวดในปัจจุบันนะครับผมมันก็จะถูกแยกออกเป็นทั้งหมด 2 ประเภทแล้วนั่นเองครับก็เมื่อก่อนนะครับใน patch ก่อนๆเนี่ยจรวดเนี่ยมันจะรวมเป็นประเภทเดียวเลยก็คือ missile battery นั่นเองครับหรือว่าระบบยิงขีปนาวุธแต่ว่าพอมาใน patch ปัจจุบันนะครับใน patch 0.96 นะครับจรวดเนี่ยได้มีการแบ่ง subclass ออกเป็นทั้งหมด 2 อย่างนั่นเองครับอย่างแรกเลยจรวดธรรมดานะครับผมที่ติดอยู่กับ เรือรบธรรมดานะครับจะใช้ชื่อเป็น ASM แล้วนั่นเองครับ Anti-Ship Missile นั่นเองครับหรือว่าจรวดต่อต้านเรือรบผิวน้ำในเรือดำน้ำที่มีการอัปเดตเป็น subclass ของมันเนี่ยก็จะมีชื่อย่อเป็น SLBM นั่นเองครับ Submarine Launch Ballistic Missile นั่นเองครับตามชื่อเลย Submarine Launch นะครับก็คือยิงจากเรือดำน้ำเท่านั้นนั่นเองครับแล้วก็ Ballistic Missile ก็คือขีปนาวุธแบบทิ้งตัวนั่นเองครับรวมกันแล้วเป็นขีปนาวุธนำวิถีแบบทิ้งตัวที่ยิงจากเรือดำน้ำนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับผมจะเป็น missile ติดหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับผมที่จะสามารถเป็น SLBM ได้นั่นเองครับมาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับ JL1 นั่นเองครับตัวนี้เป็น missile จากจีน tier 2ตัวเดียวที่เป็น SLBM นั่นเองครับที่เหลือก็จะเป็น tier 3หมดเลยนะครับก็จะมีทั้งจรวดที่เป็นหน้าเก่าแล้วก็จรวดที่เป็นหน้าใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นเองครับมาเดี๋ยวเรามาไล่ดูแต่ละตัวกันนั่นเองนะครับผมตัวแรก R39 นะครับจากรัสเซียนั่นเองครับแล้วก็ตัวต่อไปของ tier 3นะครับจะเป็น JL2 มี missile ตัวเก่านะครับอย่าง UGM 133 Trident 2 นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่าของสหรัฐอเมริกานะครับมี RSM 56 บูลาวานั่นเองครับตัวนี้ใช้ทองซื้อก่อนหน้านี้แล้วก็จะมี R29 ตัวนี้นั่นเองครับเป็นตัวที่มาใหม่แล้วก็ปิดท้ายด้วย JL3 จากจีนอีกแล้วนั่นเองครับก็จะมีประมาณนี้ซึ่ง missile ประเภทใหม่นี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่ามันยิงในลักษณะของปืนใหญ่อัตราจรของ World of Tanks นะครับถ้าใครเคยเล่นมาก่อนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ามันมีการลักษณะการยิงแบบวางเป้าวางไว้ปุ๊บแล้วก็รอให้ศัตรูเดินมาโดนหรือว่าศัตรูอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็สามารถยิงได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการจับเวลาอะไรประมาณนี้นั่นเองครับทำให้การเล่นเรือดำน้ำเนี่ยมันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูสนุกมากยิ่งขึ้นทำให้สมกับเป็นเรือดำน้ำจู่โจมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับในเรือดำน้ำที่มี SLBM นั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดู mechanic เหล่านี้กันใน test gameplay นะครับผมว่าก่อนที่เราจะเอาไปเล่นจริงๆเนี่ยเราควรจะมีพื้นฐานอะไรแล้วเราควรจะรู้พารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับผมในมุมมองต่างๆหรือว่า missile ใหม่ๆประมาณนี้นั่นเองครับซึ่งสำหรับใครที่ดูมาถึงจุดๆนี้แล้วนะครับผมแล้วหลงเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็เพิ่งจะรู้จักช่อง Sankin Strike เป็นครั้งแรกนั่นเองครับคุณใช่ไหมที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กด Subscribe น่ะฉะนั้นเลยนะครับผมรบกวนทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe นะครับให้รบกวนกดไลค์ให้กับคลิปนี้และก็กดติดตามช่อง Sankin Strike เอาไว้หน่อยก็แล้วกันนั่นเองครับเพราะว่านอกจากจะมีการรีวิวอะไรแบบนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือรบกิจกรรมต่างๆอีเวนต์อัปเดตอะไรต่างๆนะครับเราก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆภายในคลิปนั่นเองครับเป็นเนื้อหาการทำคลิปตามปกตินั่นเองครับซึ่งทุกครั้งที่เรามีการรีวิวไม่ว่าจะเป็นเรือรบยุทโธปกรณ์เฮลิคอปเตอร์เครื่องบินอะไรต่างๆนะครับเราก็จะมีการสอดแทรกเนื้อหาทางประวัติศาสตร์ของยุทโธปกรณ์ชนิดนั้นๆเข้าไปภายในคลิปด้วยนั่นเองนะครับผมฉะนั้นเลยถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเล่นเกม Modern Warship นะครับแล้วก็ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของเรือรบยุทโธปกรณ์ประวัติศาสตร์ของมันหรือว่าข้อมูลต่างๆของมันนะครับผมเราคือพวกเดียวกันนั่นเองครับฉะนั้นเลยเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์ให้กับคลิปนี้แล้วก็ กดติดตามให้กับช่อง Sankin Strike เอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยช่องของผมนะครับใกล้จะเดินทางถึง 10,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับฉะนั้นเลยขอความร่วมมือร่วมใจนะครับผมกดติดตามให้ผมนิดหนึ่งนั่นเองครับซึ่งการกดไลค์แล้วก็การกด Subscribe นะครับผมมันเป็นการสนับสนุนช่องยูทูบเบอร์ที่ดีที่สุดแล้วนั่นเองครับเพราะว่านอกจากคุณจะไม่ต้องเสียเงินเสียทองไปกับการ donate การสมัครสมาชิก หรือว่าการสมัคร member อะไรต่างๆแล้วนะครับผมการกดไลค์แล้วก็การกด Subscribe เนี่ยมันสามารถกดให้ได้ฟรีด้วยนั่นเองครับถ้าคุณกด Subscribe ให้ผมณตอนนี้นะครับแล้วในอีกปีข้างหน้า 2 ปีข้างหน้า 3 ปีข้างหน้า คุณอาจจะไม่ได้ดูผมแล้ว หรือว่าไม่ได้ชื่นชอบผมแล้วนะครับทุกคนสามารถมากด unsubscribe ให้ผมได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับในตอนนี้เนี่ยรบกวนคนที่ยังไม่ได้กดนะครับก็กดให้ผมหน่อยนิดนึงก็แล้วกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาเดินทางไปด้วยกันนั่นเองครับจะเป็น 10,000 sub 20,000 sub หรือว่าแสน sub เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมือท่านผู้ชมแล้วตอนนี้รบกวนให้ผมหน่อยนะครับกดให้ผมนิดนึงนั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่กดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาในส่วนต่อไปกันได้เลย Let's go ลุย มาและสำหรับในตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ในหน้า test กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับก็อย่างแรกที่เราสังเกตได้เลยนะครับ missile ประเภท SLBM นะครับเข้าเกมมาเนี่ยมันก็จะติด cooldown ประมาณ 27 ถึง 30 วินาทีนั่นเองครับอันนี้ไม่แน่ใจดูไม่ทัน แต่ว่าติด cooldown แน่ๆนั่นเองครับสาเหตุที่มันติด cooldown ตอนต้นเกมเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะครับผมคุณลองนึกสภาพดูนะครับอย่างเช่นด่าน Storm ที่มันใกล้ๆกันใช่ไหมล่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเรารู้จุดเกิดเนี่ยแล้วมันไม่ติด cooldown เนี่ยเราสามารถกดยิงแบบ blind shot เข้าไป เพื่อสร้าง damage ให้กับศัตรูได้ทันทีเลยนั่นเองครับเพื่อเป็นการไม่โกงเกินไป ตัวเกมก็เลยให้ติด cooldown มาตั้งแต่ต้นเกมนั่นเองครับเป็นการ reload ก่อนต้นเกมนั่นเองนะครับผมไม่งั้นคือพวกเทพๆพวกเซียนเซียนด่านอะไรแบบเนี้ยนะครับรู้จุดเกิดปุ๊บมาถึงปุ๊บกดล็อกเป้าหมายยิงก่อนได้เลย อันนี้มันก็จะโกงเกินไปนะครับผมซึ่งหลังจากที่มันโหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถเลือกอาวุธได้ตามปกตินั่นเองนะครับผมแบบนี้เลย อย่างเช่น เอ้ย อันนี้ผมมี trick เล็กๆน้อยๆด้วยนะ เวลาที่เราต้องการที่จะเล็งเรือลำไหนใช่ไหม เราก็หันหน้าเรือไปล็อกลำนั้นก่อนเนาะ แล้วเราก็กดไปที่อาวุธ SLBM นั่นเองครับ เป้ามันก็จะไปโผล่ที่เรือลำนั้นได้ทันทีนั่นเองครับ ซึ่งก็จะต่างจากที่เราไม่ได้ล็อกนั่นเองครับ มันก็จะไปโผล่ที่เป้ากลางจอที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเล็งถูกหรือเปล่านั่นเองครับ แบบนี้เลยนะครับผมเป็นระยะที่ใกล้ที่สุดนะ แต่ถ้าผมมองไกลๆนู้นเลย มันก็จะไปโผล่นู้นเลย ซึ่งมันก็จะต้องเสียเวลาในการลากเป้าแบบนี้ หรือว่าเราจะต้อง cancel ปุ๊บแล้วก็เลือกใหม่แบบเนี้ยนะครับ มันก็จะเสียเวลานิดนึง ฉะนั้นเลยถ้าเราเห็นมุมมองที่มันชัดเจนนะครับผม แล้วเราต้องการที่จะโจมตีเรือนั้นๆนะครับ เราก็จะต้องล็อกหน้าจอเอาไว้นะครับผมจะระยะใกล้ก็ได้ จะระยะไกลก็ได้ แต่ขอให้ไกลเกินระยะของมันนะครับผม แล้วก็กดเปลี่ยนอาวุธไปแบบนี้ มันก็จะทำให้เราเล็งได้ง่ายยิ่งขึ้น ลดระยะเวลาในการเลื่อนเป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนั่นเองครับที่เราสังเกตได้ง่ายๆนะอ่ะทีนี้มาดูพื้นฐานกันดีกว่านะครับผมว่าการที่เราจะยิง SLBM ไปแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องรู้พารามิเตอร์อะไรพื้นฐานกันบ้างนั่นเองครับ กดไปที่ SLBM เลยนะครับผมอ่ะเวลาที่เรากดเลือกขีปนาวุธประเภท SLBM แล้วนะครับผมมันก็จะเปิดโหมด Bird Eye View แบบนี้นั่นเองครับหรือว่ามุมมองแบบ Top Down ซึ่งมันก็จะโผล่สัญลักษณ์แปลกๆนะครับเป็นวงกลมๆนะครับแล้วก็จะมี พารามิเตอร์ที่เราต้องรู้ประมาณ 3-4 เรื่องนะครับผมอย่างแรกเลยมองไปที่ด้านบนนะครับเป็นตัว ready สีเขียวนั่นเองครับตัวนี้จะบ่งบอกว่า missile ของเราเนี่ยอยู่ในสถานะที่พร้อมยิงแล้ว เราสามารถกดแล้วก็วางเป้าเพื่อทำการเริ่มยิงได้แบบนี้เลยนั่นเองครับอันนี้ก็วางเป้าเรียบร้อย มันก็จะยิงมาแล้วแบบนี้นะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเวลาเรายิงไปแล้วมันก็จะติดสถานะเป็นสีเหลือง ซึ่งมันก็จะบ่งบอกว่ามันกำลัง reload อยู่นะ ยังไม่พร้อมนั่นเองครับ จนกว่ามันจะ reload เสร็จแล้วก็ ready อีกครั้งหนึ่งเราก็จะสามารถยิงได้ประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะมีสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นสีแดงแบบนี้ close range นั่นเองครับก็คือไม่สามารถยิงได้ เพราะว่าระยะมันใกล้เกินไปนะครับผมมันก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่เนาะสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับเวลาที่เราจะยิงได้นะครับให้มันขึ้น ready สีเขียวเท่านั้นนั่นเองครับกระเถิบไปด้านซ้ายนะครับผมอันนี้เป็นระยะการยิงนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยผมล็อกเป้าห่างจากตัวเรืออยู่ 2.9 กิโลเมตรนะครับจะไกลขึ้นไปนะครับผมมันก็จะปรับเป้าให้เรานะครับเป็น 4.3 แล้ว หรือว่าจะถอยกลับลงมานะครับผมจะอยู่ที่ 2.3 ก็ได้แบบนี้ อันนี้เป็นบ่งบอกระยะเฉยๆไม่มีอะไรนั่นเองครับแต่ว่า SLBM นะครับผมมันก็จะมีระยะที่เป็นจุดอ่อนของมันอยู่นั่นเองครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ 2.4 เนาะ เวลาเราลากเข้ามาในวงตรงนี้นะครับผมมันจะลดลงต่ำกว่า 2.0 นั่นเองครับ ระยะต่ำกว่า 2.0 เนี่ยมันจะติดสถานะ close range ก็คือไม่สามารถยิงได้ เพราะว่าระยะมันใกล้เกินไปสำหรับขีปนาวุธทิ้งตัวนั่นเองครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อระวังนิดนึงนะครับผมสำหรับเรือดำน้ำที่ใช้ขีปนาวุธตัว SLBM ฉะนั้นเลยการเล่นเรือดำน้ำเนี่ยมันก็จะบ่งบอกเราไกลๆนะครับผมว่าอยู่ไกลๆไว้จะดีกว่านั่นเองครับเพราะว่ามันจะเป็นระยะที่เราใช้อาวุธได้คุ้มค่าและก็ efficiency ที่สุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่เสี่ยงด้วยนะครับถ้าอยู่ในระยะนี้เวลาศัตรูอยู่ในระยะเนี้ยส่วนใหญ่เราก็จะโดนกระทืบแล้วนั่นเองนะครับผมฉะนั้นเลยเว้นระยะข้าศึกเอาไว้ เพื่อความปลอดภัยของลูกเรือทุกคนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ อันดับที่3นะครับผมก็คือตรงด้านล่างนั่นเองครับบริเวณ center ด้านล่าง ตอนนี้นะครับตัวเลขมันจะเป็น 5.7 นั่นเองครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการวัดระยะเวลานะครับเป็นเวลาแล้วนะ ที่จะเริ่มนับตั้งแต่ขีปนาวุธเราถูกยิงออกมา จนไปกระทบเป้าหมายนะครับว่า missile ตัวนั้นเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่นั่นเองครับอย่างเช่นตอนนี้ผมยิงอยู่ที่ระยะ 2.6 กิโลเมตรใช้เวลา 5.7 วินาทีนะครับผมในการถึงเป้าหมายของขีปนาวุธนั่นเองครับเวลายิงไปเนี่ยมันก็จะนับถอยหลังแบบนี้นี่ จาก 5.7 ครับแล้วตอนนี้ 3 2 1 กระทบเป้าหมายแบบนี้เลยนั่นเองครับฉะนั้นเลยเวลาตัวนี้มันจะช่วยเราในการที่ยิงเป้าหมาย เวลาเป้าหมายเคลื่อนที่นั่นเองครับเวลาอย่างเช่นเรือยามาโตะเนี่ยมันกำลังเคลื่อนที่ไป 20 น็อตเราจะต้องกะระยะเวลาเท่าไหร่ เพื่อให้เจ้าตัวขีปนาวุธเนี่ยมันกระทบกับเรือรบของฝั่งข้าศึกนั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นพักหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งมันจะไม่เป็นปัญหาหรอกถ้าเป็นเรือประเภทแบบลำใหญ่ๆ อย่างเช่นเรือ Aircraft Carrier Assault Carrier หรือว่า Assault Landing Craft หรือว่าจะเป็น Battleship อะไรแบบเนี้ยซึ่งพวกเนี้ยมันเป็นเป้าหมายใหญ่ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้ามันเป็นเป้าหมายเล็กๆ อย่างเช่นเรือฟริเกต เรือ destroyer บางลำที่มันใช้ความเร็วสูงอะไรแบบเนี้ยหรือว่า Ekranoplane นะครับผมไอตัวเนี้ยมันจะเล็งค่อนข้างยากนิดหนึ่งนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวแก้ทางของ SLBM เลยก็ว่าได้ แต่ว่าสิ่งต่างๆ พวกนี้นะครับใช้ประสบการณ์ในการเล่นนะครับมันจะช่วยให้คุณใช้ขีปนาวุธ SLBM ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็กระทบเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับลำดับต่อมานะครับด้านขวานั่นเองครับด้านขวาเนี่ยจะเป็นจำนวนขีปนาวุธที่เราจะยิงได้นั่นเองครับอย่างเช่นตอนนี้จะเหลืออยู่ 16 ใช่ไหมยิงเข้าไปปุ๊บก็จะเหลือ 15 แล้วนั่นเองนะครับผมอันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็บ่งบอกว่าเรายิงได้อีกกี่ครั้งนั่นเองนะครับผม ลำดับต่อมานะครับผมอันนี้พื้นฐานอันสุดท้ายแล้วนั่นเองครับที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับ SLBM นั่นเองครับก็คือการวางเป้าและก็การทำ damage นั่นเองนะครับผมซึ่งวงที่จะสร้างความเสียหายของ SLBM เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าจอตอนนี้ เป็นวงสีขาวรูปทรงโดนัทนั่นเองครับมีวงนอกกับวงใน ตัวนี้เนี่ยจะบ่งบอกถึงรัศมี AOE ของจรวดด้วยนั่นเองนะครับผมยิ่งเป้าหมายอยู่ตรงกลาง damage ก็จะยิ่งรุนแรงแล้วก็ทำ damage ได้อย่างสูงที่สุดนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะคลิกเพื่อทำการวางเป้าแล้วก็ยิงยามาโตะตัวนี้นะครับว่า damage มันจะเกิดขึ้นที่ประมาณไหนนั่นเองครับอ่ะลองดูเลย อันนี้เนี่ยจะเป็นการทดสอบว่ายามาโตะอยู่ตรงกลางนะครับผมตรงกลางเป้าหมายเลย damage เนี่ยเต็มที่แน่นอนนะครับผมจะเป็นยังไงนะ ยิงไปเลย แบบนี้ครับรอแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็น ดอกแรกก่อนนั่นเองครับ บึ้มโดนเข้าไป 126,600 กับอีก 6 หน่วยนั่นเองครับแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันถูกกระเถิบออกมานิดหนึ่งนั่นเองครับตรงนี้ประมาณ 50% นะ 50% ของวงทั้งหมดนะครับ damage มันก็จะถูกลดลงไปด้วยนั่นเองครับจาก 126,000 เหลือแค่ 93,000 เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ถ้ามันอยู่ไกลเข้าไปอีกนะครับผมอย่างเช่นตรงกลางตรงนี้ ตรงกลางของวงกลมระหว่างภายนอกกับภายในเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลย บึ้มเหลืออยู่ 4,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ขอบนอกมากที่สุดแบบนี้นะครับผม damage แทบจะไม่เหลือเลย แบบนี้เรียกว่าตาถั่วก็ได้นะครับถ้ายิงประมาณนี้และโดนเข้าไปแค่ 487 เท่านั้นนั่นเองนะครับผมฉะนั้นเลยการเล่น SLBM นะครับผมยิ่งอยู่ไกลจากจุดศูนย์กลางเท่าไหร่ damage มันก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นนั่นเองครับอันนี้ต้องเป็นข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งจะเรียกว่าข้อเสียก็ไม่เชิงนะครับผมเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะล็อกเป้าหมายให้ตามที่ใจเราต้องการอยู่แล้วนั่นเองครับแต่ว่าข้อควรระวังของมันแล้วก็จุดอ่อนของมันก็คือเรือขนาดเล็กแล้วก็เรือที่มีความเร็วสูงนั่นเองครับอันเนี้ยคุณยามาโตะเดินไปคุณอาจจะต้องวางดักหน้าแบบนี้นะครับผมเพื่อกะเวลาให้มันพอดีนะครับผมว่าศัตรูเนี่ยมันจะเดินไปตรงนี้ตอนไหนแล้วก็โดนจุดกึ่งกลางหรือเปล่านั่นเองนะครับผมภารกิจของคุณง่ายๆครับแค่ล็อกเป้าหมายให้โดนแล้วก็พยายามทำ damage ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างยากแล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงแต่ผมเชื่อเลยว่าชาวแชทของช่องผมเนี่ยเก่งอยู่แล้วเว้ยบางทีนี่คือกระทืบผมได้แบบ easy easy เลยนะครับฉะนั้นเลยผมไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็จะเอาข้อมูลมาแชร์กันเฉยๆสำหรับ ผู้เล่นอาจจะเป็นที่ผู้เล่นใหม่ แล้วก็เพิ่งจะเล่นเกม Modern Warship แล้วก็อาจจะอยากลอง missile SLBM ดูนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ฝากให้กับมือใหม่ทุกๆท่านด้วยนั่นเองครับว่าเราจะต้องเล่นอย่างไรนั่นเองครับลำดับต่อมานะครับผม trick อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะรู้เอาไว้นั่นเองครับว่า SLBM เนี่ย Submarine Launch นะครับมันถูกออกแบบมาเพื่อยิงจากเรือดำน้ำโดยเฉพาะนั่นเองครับนั่นหมายความว่าเราก็สามารถยิงจากใต้น้ำได้แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็อยู่ใต้น้ำแบบเนียนๆนะครับแล้วก็สามารถล็อกยิงได้นะครับจากระยะไกลนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของขีปนาวุธประเภทนี้นั่นเองครับคือยิงจากใต้น้ำแบบนี้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเผยตัวนะครับแล้วก็พยายามเก็บออกซิเจนของคุณดีๆนะครับผมพยายามดูรอบ map นะครับเพราะว่าเราได้เจ้าตัว Bird Eye View มาละก็คือมุมมองเนี้ยเราสามารถ spot ได้ทั่ว map เลยนะครับผมว่าสถานการณ์การรบของเราเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ควรจะ support จุดไหนนั่นเองนะครับผมแบบนี้ยิงไปอันที่ 1 แล้วก็ยิงไปอันที่ 2 แบบนี้นั่นเองนะครับผมก็คือพยายามยิงจากใต้น้ำเพื่อหลีกเลี่ยงจากข้าศึกนะครับผมแล้วก็ใช้ Bird Eye View อ่าน map ให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะครับผมว่าเราควรจะ support จุดไหนอะไรยังไงนั่นเองครับคือการอัปเดตในรอบนี้ผมคือค่อนข้างที่จะชอบมันมากๆเลยเนาะเพราะว่ามันปรับเปลี่ยนให้เรือดำน้ำเนี่ยกลายเป็นสไตล์แบบ strategy มากยิ่งขึ้น กลายเป็นสายแบบสายวางแผนให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทำให้การเล่นมันค่อนข้างน่าสนใจ ผมก็คิดว่าน่าจะกลับมาเล่นเรือดำน้ำบ้างแล้วล่ะ เพราะว่าปกติผมไม่ค่อยได้เล่นเรือดำน้ำสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมก็คือมันค่อนข้างน่าเบื่อมันยิงตอร์ปิโดยิงตอร์ปิโดอย่างเดียวนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นเรือผิวน้ำนะครับส่วน Aircraft Carrier นะครับอันนี้คือผมปัดทิ้งไปเลย <laughs> ปกติผมก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับเจอเรือดำน้ำ patch นี้เข้าไปโอ้โหยอมแพ้กูไม่เล่นก็ได้ <laughs> ค่อยว่ากันนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาพื้นฐานจะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนื้อหาหลักก็จบกันไปเอาละครับและสำหรับในเนื้อหาในวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองครับไม่ได้เอา gameplay ไม่ได้เอาอะไรมารีวิวให้กันฟังนั่นเองครับแต่ว่าเป็นการอัปเดต mechanic ใหม่ของเรือดำน้ำนั่นเองครับที่มีชื่อว่า Submarine Launch Ballistic Missile นั่นเองครับขีปนาวุธ SLBM ที่จะเข้ามาโลดแล่นภายในเกม Modern Warship นั่นเองครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ชื่นชอบกันหรือเปล่าถ้าชื่นชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง Sankin Strike เอาไว้ด้วยก็แล้วกันนั่นเองครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารเพิ่มเติมที่เราจะเอามาลงภายในช่องนั่นเองครับนอกจากนี้ถ้าทุกคนอยากจะเล่นด้วยกันนะครับสามารถ add ID ของผมเข้ามาได้นั่นเองครับเป็นตัวนี้นะครับผมเป็น ID MW Place หรือว่าถ้าอยากเล่นด้วยกันแบบกระทืบกันสดๆนะครับก็สามารถมาใน live stream ได้นะครับผมเพราะว่าช่องเราเนี่ยก็จะมีการ live stream พูดคุยกับคนดูเล่นเกม Metal Storm Modern Warship Warthunder อยู่แล้วนั่นเองครับถ้าใครอยากโดนกระทืบถ้าใครอยากมากระทืบผมนะครับผมก็เข้ามาใน live stream ได้นั่นเองครับส่วนในคลิปในวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะมิตรสหายทุกคน แล้วเจอกัน ไป